เมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธศาสนาพ่อแม่พานับถือพุทธศาสนามา,จ,าจนเรียกได้ว่าเกิดกับพุทธศาสนาหากว่าเราอยู่ในเมืองไทยเราเป็นประจําไม่ได้ไปที่อื่นๆซึ่งเขามานับถือพุทธศาสนาก็ไม่มีอะไรแปลกหูแปลกตาแต่ถ้าเราออกจากเมืองพุทธศาสนาไปที่อื่นๆแล้วเราจะรู้สึกแปลกหูแปลกตาเพราะอย่างยิ่งที่คนไม่มีศาสนาเลยนั้นมันก็ไม่ผิดอะไรกับสัตว เราจึงเห็นได้ว่าศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่เชิดมนุษย์ขึ้นทั้งทางด้านจิตใจและกิิยาความประพฤติมารยาทการแสดงออกต่างๆเป็นสิ่งที่สวยงามอยู่มากมายเห็นวัฒนธรรมไทยเรานี่ก็ออกมาจากพกุทธศาสนามรารยาทของคนไทยจึงรู้สึกว่าเอาไปแข่งที่ไหนก็ไม่แพ้ใครเป็นมรารยาทที่นิ่มนวลอ่อนน้อมถ่อมตนก็ยกให้เมืองไทยเราการรู้จักบ,บุญจักคุณการ แสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่พ้อรูสึกว่าเมืองไทยเราที่เป็นเมืองพุทธนี้เด่นในขนบธรรมเนียมเพราะออกมาจากพุทธศาสนาแต่ก่อนเด็กๆก,ก็เกิดกับวดัดพูดไง,ไง่ายๆว่างัันเลยคือมาโตกับวดัดเกิดในบ้านแต่มาโตกับวดัดก็เหมือนกับว่าเป็นลูกของพระแม้เจ้านายที่เป็นคนใหญ่คนโตมาโดยลำดับลำดาส่วนมากเขเป็นลูกพระมา พิยามายาที่ออกมาจากลูกพระพ่อแม่ก็เป็นลูกศิ์พระลูกก็เป็นลูกพระและต่างอันต่างเกี่ยวกับลูกพระหลานพระก็ไปค้าข้าวกันมันก็เป็นชาวพุทธขึ้นมาอย่างดีๆหรือเป็นลูกของพุทธทิยากอาการที่แสดงออกจึงน่าดูน่าชมนั้นต่อมาสักคนค่อยเหินห่างจากวัดจากว่าเข้าไปโดยลำดับลำดับ ที่อาการค่อยเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยิ่งไปเกี่ยวกับสิ่งสถานที่ต่างๆที่นอกจากเมืองไทยแล้ว,ลวมันก็แปกหูแปกตาไปเลยก็ยึดออกมานาะครเข้ากันบางอย่างก็มาเป็นค่าสิบต่อตนเองโดยที่เจ้าตัวเข้าใจว่าเป็นของดีแต่กลับเป็นพิษเป็นภัยต่อหรือเป็นค่าสิ์ต่อของดั้งเดิมตอนอย่างนั้นก็มีอย่างทุกวันนี้มันคาเข้าไปหมด นี่คำว่าพุทธแทบจะไม่ปรากฏแล้วแม้แต่ภายในวัดเพราะความเปลี่ยนแปลงของทางจิตใจจิตใจ,จที่เปลี่ยนแปลงก็เพราะอำนาจของกิเลสย่อมมีความอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นต่างๆไม่มีเขตมีแดนมีความหิวความกระหายอยู่ตลอดเวลาเมื่อมีอะไรเข้ามาสัมผัสสัมพันธ์ตางๆหูจมูกเิื้องกายมันก็ต้องเป็นไปตามนั้นๆเพราะความต้องการอยู่แล้ว ก็ยิ่งติดยิ่งพันง่างยง่ายซึมซาบเขายึดได้อย่างรวดเร็วเมื่อสิ่งนั้นซึมซาบเข้ถึงใจการแสดงออกก็ต้องเป็นไปตามสิ่งที่ตนชอบใจะนะมันก็เลยเผลอไปเผลอไปผลจุดท้าก็มาตำหนิศาสนาว่าไม่เกิดไม่เป็นประโยชน์กดทวงความเจริญของประเทศชาติบ้านเมืองไปเสียนี่มันเป็นไปขนาดนั้นแล้วอย่างที่เป็นไปอยู่ทุกวันนี้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งเคยถือกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์การาไหนแม้แต่ครั้งบุธกาลก็มีพระมหากษัตริย์มีของเขาของเราสมกับหลักกรรมเป็นมาอย่างนั้นมีชาติมีศาสนามีพระมหากษัตริย์ทุกวันนี้ก็ลบล้างความรู้สึกหรือความเห็นทนงนี้มีจํานวนมากเขาก็มีอำนาจมากก็ลบล้างไปโดยลําดับศาสนาจี่มีพระมหาัารก็ไม่มีและถือว่าเป็นประชาชนเป็นสำคัญ ปชาชนออกมาจากไหนถ้าไม่ YEAH มออกมาออกมาจากพ่อจากแม่แล้วพ่อแม่ก็ไม่ส so. ําคัญยิ่งกว่าประชาชนนั่นไปคนเราเมื่อพ่อแม่ไม่มีความสําคัญยิ่งกว่าประชาชนไปแล้วประชาชนก็หาความสาคัญอะไรมันเกิดมาจากไหนประชาชนมันเกิดมาจากพ่อจากแม่ถ้าพ่อแม่ไม่มีความสาคัญประชาชนคนนั้นก็คือคนละกันอยู่คนไม่มีความสําคัญอะไรเลยยิ่งกว่าสัก์คนที่ว่าถือความ ถือประชาชนเป็นสาคัญนั่นแหละคือคนเป็นข้าศึกต่อประชาชนจะเป็นใครเป็นข้าศึกต่อประชาชนถ้าไม่ใช่คนที่เห็นประชาชนเป็นสาคัญนั่นมันย้อนกันเข้าตรงนี้ถ้าคนเห็นว่าประชาชนเป็นสาคัญแล้วก็ต้องเห็นครูเห็นอาจารย์เห็นพ่อแม่เป็นสาคัญเห็นศาสนาเครื่องดับแรงกายวายใจให้เป็นของดีของประเสริฐขึ้นโดยลำดับนี้ก่เป็นของสําคัญศาสตร์เขาก็มีหัวหน้า นี่คือความเห็นที่มันเปลี่ยนแปลงไปต่ำลงไปเรื่อยๆถือว่าสิ่งที่ทต่ำๆนะว่าเป็นของดีของประโสนิยิ่งกว่าสิ่งที่ดีโดยหลักธรรมชาติมันเสียผลของมันที่แสดงออกเราก็เห็นกันอยู่แล้วร้อนยุ่งไปหมดรูด้อย่างโดดมานีกจเวียงจันทร์ข้ามมาเมืองไทยเหล่านี้วันหนึ่งสักเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นประชาชน เมื่อเพื่อประชาชนและประชาชนโดดหนีทาไมถ้าประชาชนไม่เดือดร้อนจนแทบอยู่ไม่ได้จะตายถ้าอยู่ไปก็จะตายประชาชนต้องโดดหนีถ้าว่าเพื่อประชาชนทาไมประชาชนจึงเป็นอย่างนั้นเราพี่ณาดูสิมันเพื่อใครเท่านี้เราก็ทราบพอทราบได้อะไรจะเพื่อประชาชนยิ่งกว่า,าศาสนธรรมมันไม่มีแล้วในโลกนนี้สัตว์โลกนั่นฟังสิไม่เรียกประชาชนจะเรียกอะไร ครอบไปหมดไม่ว่าประชาชนที่เป็นมนุษย์สัตว์โลกแม้แต่สัตว์เดรัรฉานก็ให้อภัยให้มีสิตเสมอภาคในชีวิตความเป็นอยู่ของตนจะมีอันใดที่ให้อภัยจนกระทั่งถึงสัตว์ยิ่งกว่าศาสานาธรรมนะดูดิแล้วเมื่อศาสนาไม่มีความสําคัญแล้วอะไรจะสําคัญในโลกนี้เพราะว่าศาสนาให้อภัยทั่วถึงกันหมดบรรดาสัตว์ที่มีชีวิตแม้แต่อยู่ในท้องก็ไม่ทําลายดูดิ ใครจะให้สิทธิเสมอภาคให้มีความสม่ำเสมอเห็นความสําคัญของการละกันยิ่งกว่าศาสนาไม่มีเราจะเห็นว่าอะไรว่าประชาชนมีความสําคัญเพียงเท่านั้นแล้วทําลายประชาชนโดยหาที่หลบซ่อนตัวไม่ได้ข้าคิดหนา้าคิดหาไปเลยโดยมมีความเมตตาปานี้อะไรเลยนี่เหลือประชาชนสําคัญอย่างนี้เหลือสําคัญในทางตายเท่านั้นทีแต่สาคัญในความรบบุ่งเรืเป็นสุด นี่ละเรื่องของกิเลสมันเป็นอย่างนี้ผิดกับเรื่องของธรรมใครจะเสกสรรปั้นยอว่าดีขนาดไหนก็เถอะขึ้นขึ้นชื่อว่ากิเลสมันขึ้นอยู่บนหัวคนแล้วมันต้องเป็นอย่างนั้นต้องเพื่อตัวเองอยู่โดยลำดับลำดับมากกับน้อยต้องเพื่อตัวเองทั้งนั้นก่อนอื่นามาเพื่อประชาชนก็คือเพื่อตัวเองหากว่าเพื่อตามเจตนานั้นแล้วก็จะมาลบล้างศาสนาได้อย่างไงศาสนาเพื่อสัตว์โลกทุกตัวไปเลยไม่ว่าจะเป็นประชาชน พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเกิดมาใครจะไปเป็นที่หนึ่งยิ่งกว่าพ่อแม่ผู้การให้กำเนิดเกิดมาก็พ่อแม่เป็นที่หนึ่งการความเมตตาสงสารกาเรเลี้ยงดูทุกสิ่งทุกอย่างก็พ่อแม่เป็นที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งทั้งนั้นตลอดถึงการอารมสั่งสอนตั้งแต่ยังไม่รู้เรียงสาภาวะก็ยังสอนมาด้วยมาราย,ยาทสอนโดยการแสดงออกทางอาการต่างๆเรื่อยมาโดยลำดับธรรมดาหนึน่งมันขัดกับหลักศาสนา หลักศาสนาย้ำลงตรงนี้มาตาปิตูปัทฐานังบุตตาดารัสสังกะโหให้อธรรมปัถาดุแลบิดามันดาผู้บังเกิดกล้าของตนใหมีความไม่เมืินเป็นสุขย้ายเกิดความกระทบกระเทือนดันใดดี่เป็นการอกช้ำพันจิตใจแล้วการสงการสงเคราะห์ภรรยาบุตร บุตรดาลัสสังกะโหมีการจงเค้าบุตรภรรญานี่หลักใหญ่ก็มีอยู่ตรงนี้ศาส,สนามันเป็นของสําคัญแล้วมันก็หมดความหมายแล้วมนุษย์เรากลัวจะไปเจ้าแย่งเอาหางก็มาใส่สิแล้วสุนัขก็จะเดือดร้อนอ้าวไปแย่งหางมันมันก็หวงสิไปแย่งหางมันเะยมันกัดออกแล้วหาสุนัขมันทํากัดตัวเองก็จะไปฆ่าสุนัขอีกเนะี่ยไมไดเ,เกิด ฆ่าศึกก้นไปจนกระทั่งศุนธนะ์นไม่เดือดร้อนตั้งแต่มันตลอดสุนธ์นาก็ยังเดือดร้อนไปด้วยหางก็จะไม่มีเขาจะไปแย่งหางเข้ามาเพราะจะเป็นแบบเขาก็เป็นไม่ได้ตัวมั้นมีหางก็ต้องไปคว้าหางเข้ามาหางเขาก็กเขาสียดายเขาก็หวงหวงกัดมาบ้างพอกดัดพอวิ่งหนีเขาก็วิ่งหนีตัวลงก็โกรธหรือเกลียดแค้นนะเขาก็ตามฆ่าสุนนะัขเลยนานมันจะเป็นอย่างนั้นเราเห็นนะชัดเจน เรื่องของกิเลสกับเรื่องของธรรมมันเป็นคนละโลกอย่างนี้ไกลกันดาวฟ้ากับดินเลยพระพุทธเา้าัมพทรงสอนสอนด้วยความเมตตาให้ความสมุภาพให้สิทธิตามสิทธิของตนที่มีเห็นมีสมบัติเงินทองก็ของมีอะไรก็ตามให้เป็นสิทธิของผู้นั้นไม่ล่วงล้ำไม่ให้กดขี่บังคับซึ่งกันและกันแม้แต่สัตว์ก็ไม่เบียดเบียนไม่ทำลาย ็นความสาคัญของทั้งสัตว์ทั้งวัตถุสิ่งของของกันและกันตลอดถึงความเกี่ยวเนื่องกันอันใดที่เป็นการกระทบกระเทือนกันพระองค์ทรงสั่งสอนให้รู้จักใจกันให้เห็นอกเห็นใจกันนะสอนไปนหมด mm hmm. นี่กระพูดถทุกหน่งศาส,สนาพระมหากษัตริย์เป็นของสาคัญอย่างไรบ้าง mm hmm. ย่นเข้ามา ภายในจิตใจของเราศาสนาอยู่ที่ไหนอะไรเป็นเครื่องรับรองศาสนาไว้ตัววันนี้ใครจะเป็นผู้รู้เรื่องของศาสนาใครจะเป็นผู้ปฏิบัติตามศาสนาใครจะเป็นผู้รับผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติศาสนาสุดท้ายก็มาอยู่ที่ตัวของเราแล้วศาสนาได้สอนคนให้มีความร่มโมคิดหายอะไรบ้างสอนให้ได้วความสุขความเจริญอะไรบ้างไม่ไม่ม มีแต่ส่งเสริมรักษาโดยถ่ายเดียวคือรักษาตัวเรานั่นแหละผู้ที่รู้ศาสนาก็คือใจสะดวกรงแล้วจริงว่าใจเท่านั้นที่ควรแก่ศาสนาธรรมและเป็นผู้จะได้ร,รับผลจากการรู้เรื่องแล้วปฏิบัติตามศาสนาเมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธศาสนาเฉพาะอ,อย่างยิ่งพวกเราเป็นลูกของพระพุทธเจ้า เนื่อปฏิบัติตามที่พระองค์ท่านทรงสั่งสอนก็ได้รับความรมเย็นเหน้นประจักษ์ภายในใจของเราอยู่แล้วมากน้อยตามกําลังแห่งการประพฤติปฏิบัติของเราแต่เพราะอย่างยิ่งการอารมทางด้านจิตใจใจที่เป็นตัวแสนแง่แสนงอนเป็นตัวพิษตัวภยัยเพราะกิเลสยุแย่ก่อกวนอยู่ตลอดเวลาถ้าจะเทียบกับกิเลสกับรัทธิทุกวันนี้มันก็เหมือนกันนี่ยุแย่ก่อกวน ให้แตกให้ทำลายให้เล่าให้อะไรกันไปอย่างนี้จิตมันก็เป็นอย่างนั้นเอาเรื่องนั้นมายุเอาเรื่องนี้มาแย่ตัวเองได้มาจากทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางไหนก็ตามมายุแย่กาควรของนี่ริงไม่จริงไม่สําคัญขอให้ยุได้แย่แต้เล่าก็เป็นคนหูเบาจิตของเราเนี่ยก็เป็นคนหูเบาเ mm. ชื่อเข้าไปเรื่อยๆเดือดร้อนวุ่นวายทลายก็ไม่มาคานึงไม่บวกไม่ลบดูผลที่ เกิดขึ้นจากการยู่แย่เขาพอจะได้เห็นโทษของความยู่ยแย่นั้นบ้างมันไม่ยอมเห็นนียร้อนตางเข้าไปร้อนตางเข้าไปร้อนเท่าไรก็ไม่ทราบหรอร้อนเพราะเหตุอะไรนี่อย่างมากก็บ่นก็มบ้างหรือมากกว่านั้นก็ร้องห่มร้องไห้ไปมันก็ไม่เกิดผลอะไรทั้งนั้นในสิ่งนี้ถ้าไม่คน้นดูสาเหตุในสิ่งที่มันพาให้เดือดร้อนคืออะไรอะไรเป็นเครื่องยุ่ยแย่กบอยู่เวลานี้นอกจากตัวสําคัญที่แทรกอยู่ภายในจิตใจ แล้วเป็นเจ้าอำนาจบังคับหัวใจอยู่ให้คิดไปในแง่ต่างๆเท่านั้นไม่มีอะไรการปฏิบัติธรรมจึงเป็นยาสําคัญที่จะเข้าต้านทานกับพิษภัยซึ่งเป็นโรคสําคัญแับนนั้นจนสามารถแก้ไขได้โดยลําดับโดยลําดับแต่เมื่อสิ่งที่เป็นภัยข้อจืดจางหายไปโดยลําดับ ก็ยอมได้รับความสงบเย็นใจขึ้นมานี่ก็เพราะอำนาจแห่งธรรมเป็นเครื่องขับไล่ขับไล่อะไรขับไล่ตัวพิษตัวไพยใจก็มีความสงบลมเย็นทั้งทั้งที่เราไม่เคยเลยตั้งแต่วันเกิดมาเอาพูดอย่างนี้แหละคือพูดตามความจริงใจไม่เคยปรากฏเป็นความสงบสุขขึ้นมาให้เห็นเลยเพราะเราไม่ทราบพิธีการที่จะทําใจให้สงบเราเกิดมาวัน คือตื่นมาวันหนึ่งคืนหนึ่งมีแต่ความฟุ้งซ่านบุ่มวาายประจําจิตจิตทั้งดวงเลยเป็นที่ก่อไฟอืเป็นเตารีดเตาถ่ายตัวเองใช่ไหมเตารีดก,ก็อยู่ที่นั่นเตาถ่ายก็อยู่ที่เตาไฟนั้นเพราะไฟที่เหลือตัญหาอาสวะมันเผาโรวนจิตใจอยู่ตลอดเวลาถานที่นั่นเลยเป็นกองเพลิงไปทั้งกอง ไม่เคยเห็นเป็นความสงบต่อเมื่อได้รับการอบรมเข้าโดยลำดับมีกิตตภาวนาเป็นสำคัญเราค่อยปรากฏความสงบเข้ามาโดยลำดับเพราะไฟอันนั้นค่อยสงบตัวลงไปเพราะอำนาจแห่งตปะธรรมเป็นเครื่องแผดเผาใจที่เคยเดือดร้อนที่เคยวุ่นวายใจที่เป็นเหมือนกังหันก็ค่อยหยุด ความหมุนติวต้วๆนั้นนิ่งเหมือนไม่มีลมอะไรมาต้องมาสัมผัสสงบเย็นเมื่อใจได้มีความสงบผลก็ปรากฏเป็นความเย็นความสบายนี่แหละที่นี่พอที่จะเป็นเครื่องเทียบกันกับความวุ่นวายความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความวุ่นวายที่เคยเป็นมาแล้วก็มีทางและมีความพยายามที่จะแก้ไข เรืองับดับสิ่งเหล่านั้นด้วยวิธีการคือภาวนาโดยลำหนักลำหนักจิตที่สงบลงไปอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยย่อมเป็นจิตที่ละเอียดมากเป็นจิตที่มีความสุขมากเป็นจิตที่อัศจรรย์มากหาอะไรเทียบไม่ได้ในโลกอันนี้เพราะการภาวนาเพราะการบังคับจิตด้วยสติ เป็นเครื่องบังคับบัญชาอยู่ภายในจิตไม่ตต่อยให้จิตคิดไปหาสิ่งที่จะก่อกวนตนเองหรือมาเผาหล่นตนเองจิตเมื่อไม่มีภัยเข้ามารบกวนก็ย่อมอย่างเข้าสู่ความสงบเย็นสบายนี่เห็นความสำัำพันของตัวขึ้นมาแล้ว ศรัทธาความเชื่อต่อผลที่ปรากฏนี้ย่อมกลายขึ้นมาเป็นอัจ,อจ,จะลศรัทธาทันทีทันใดแม้จะไม่ได้ปรากฏผลดังที่เคยปรากฏนี้ทุกระยะที่ทำก็าตางแต่ความยั่งลงแห่งความเชื่อในผลที่เคยปรากฏแล้วนี้จะไม่มีวันถอนนอกจากจะพยายามยิ่งขึ้นไปโดยลำดับจนให้เห็นผลเช่นนี้และยิ่งขึ้นกว่ายิ่งกว่านี้ไปโดยลำดับเท่านั้น สุดท้ายก็ปรากฏขึ้นจริงๆเพราะความเปลี่ยนพยายามเมื่อเป็นเช่นนั้นจิตที่เคยไปยึดไปถืออะไรด้วยความสาคัญนั่นหมายลูกๆคำคำเพราะความไม่แน่ใจ,เพ,จ,ใจเพราะความสงสัยเพราะความสออแสวงโดยความเสื่อสาข,ของเราแต่ก่อนที่ไม่มีหลักบีเกฑ์มันก็ปล่อยตัวเข้ามาเพราะมีหลักยึดอันดีแล้วนะ่นทีนี้เรากับโลกเรากับสิ่งต่างๆก็เริ่มเป็นคนละอย่างเข้ามาแล้วทีนี้ไม่ค้าเท้ากันไปเสียหมด จนกลายเป็นไฟทั้งกองภายในหัวใจเหืือจิตมีความสงบเย็นอยู่ที่ไหนก็สาบายนั่งอยู่ก็เพลินไปด้วยความสงบน่มเย็นภายในจิตเดินอยู่ก็เย็นมีความรื่นเริงบันเทิงในธรรมโดยไม่มีความโศกเศร้าหงอยเข้ามาแทรกเหมือนอย่างความเพลิดเพลินอย่างอื่นนั่งอยู่ก็ภาวนา รื่นเริงบันเทิงแต่กับอัดกับทมคือความสงบเย็นใจพิจารณาอะไรก็เป็นอัดเป็นทมเห็นทั้งโทษในสิ่งที่ควรเป็นโทษก็เห็นชัดเห็นสิ่งที่ควรเป็นคุณก็เห็นชัดประจักษ์ใจย่อมมีทางเลือกเฟ้นได้ด้วยอำนาจของสติปัญญาของตนเพราะความสงบเย็นใจนั้นเป็นฐานสาคัญอันหนึ่งหรือเป็นสักขีพยานให้เราเห็นชัดว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนั้นชั่ว แต่เพราะยงยิ่งจิตเป็นของสําคัญนะพยายามปัดเป่าพยายามแก้ไขพยายามแยกแยะให้จิตออกจากสิ่งแวดล้อมทั้งหลายนั้นด้วยสติปัญญาข้าโดยลำดับลำดับนี่เรียกว่าเรียนเรื่องของตัวเองจนกระทั่งรู้เรื่องของตัวเองโดยลําดับลําดับรู้เรื่องของตัวเองแล้วก็รู้เรื่องสิ่งที่มาเกี่ยวข้องมากน้อยเช่นเดียวกัน ตจก็ยิ่งมีความสาาพพง่าผ่าเผยกำหนดเข้าภา,ายในจิตใจนี่มันสว่างโลงเลยว่าเบากับเบาเหมือนว่าเบาไปทั้งทั้งร่างกายความจริงก็คือจิตนั่นแหละเป็นผู้พาให้เบาไม่หนับอึ้งเหมือนภูเขาดังที่เคยเป็นมาอยู่ที่ไหนก็รื่นเริงบันถึงบันคืนปีเดือนผ่านไปกบ ไม่ควรสนใจว่ามันผ่านไปเมื่อ,อไรเมื่อแจ้งอะไรไม่สนใจสนใจตั้งแต่เรื่องหน้าที่ของตัวเองที่จะพิจรารณาส่งเสริมในสิ่งที่ควรจะส่งเสริมให้เจริญยิ่งขึ้นและแก้ไขแต่แปลงสิ่งที่จะทาให้อักเฉาเบาปัญญาแก้ไขไปโดยลำหนักอีกก็ยิ่งมีความสงา่าผ่าเผยองอาจกล้าหาญขึ้นตามความเปลี่ยนตามความพยายามตามความส่งเสริม อยู่ไหนก็เหมือนว่าสูงล่ะที่นี่นั่งอยู่ในร่มไม้ก็สูงสง่าผ่าเผยลากว่าปไปอยู่หนุนอวกาศนู่นที่นี่เพราะจิตมันสูงจิตมันแปลกประหลาดจิตมันอัศจรรย์ไม่มีอะไรที่จะเด่นยิ่งกว่าจิตที่ปรากฏผลขึ้นมาเพราะการประกอบความเปลี่ยนของตอนอยู่ที่ไหนก็สง่าผ่าเผยนดูสินี่แหละผลเห็นเห็นประจักษ์พานาจิต ปัญญาพิจนารณาคือโดยลำดับในสิ่งต่างๆที่มาสัมผัสสัมพัสแต่าทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายแก้ไขหรือถอดถอนออกเป็นชิ้นเป็นอันเข้าใจไปโดยลำดับขาดไปโดยลำดับลำดับผมสุดท้ายก่อนแยกรูปเสียงกลิ่นลดเครื่องสัมผัสก็แยกออกกัวได้จากกันได้รูปเวทนาสัญญาทั้งฐานวิญญ,ญาณก็แยกจากกันได้ด้วยปัญญา จิตกับกิเลสที่เคยฝังจมกันอยู่ก็แยกกันออกได้อไม่มีอะไรเหลือไม่มีอะไรเหลือจะแยกเหมือนมีอะไรเหลือที่จะแยกเรากับเป็นยอดแห่งจิตยอดแห่งธรรมแสนสบายนี่ศาสนธรรมเป็นอย่างไงบ้างเราพิจารณาเพราะอำนาจแา่งศาสนธรรมเนี่ยเป็นเข็มทิศทางเดินให้ก้าเข้ามาสู่ ธรรมปรทิทคือความสว่างสวัยอันมริสุขุดผ่องพานกิจใจซึ่งแต่ก่อนเคยถูกปิดบังอยู่ด้วยมูลสดมูลแห้งเต็มไปหมดกิเลสเก่ากิเลสใหม่นั่นแหละเดียกมูลสดมูลแห้งเรื่องเก่าเรื่องใหม่ซึ่งเป็นกิเลสเ้วยกันทับถมกันเป็นมองหาใจไม่เห็นหรือกลายเป็นใจไม่มีคุณค่าเห็นถึงนั่นที่นี่ว่าเป็นคุณค่าไปสหมดหลงโลกหลงสานหลงจนเป็นบ้าทั้งสดติดร้อน มันมีเต็มแผ่นดินเวลาเราจะไปว่าอะไรตั้งแต่ในโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพยามันเป็นบ้าอยู่ทุกแห่งทุกหนโลกมันร้อนก็นร้อนเพราะเรื่องบ้าของมนุษย์่นเองอม,มันไม่ยอมเดินไปในแถวทางที่สมควรกับคําที่ว่ามนุษย์ฉลาดแต่มันกลับเดินไปด้วยอำงงนาจทางกิเลสกันหาวิชาปิดมืดมิด,มดปิดตายไม่รู้เหตุรู้ผลเอาตั้งแต่อํานาจวาสนาของตนเองเข้าไปกดขีบ่บังคับโลกทั้งโลกให้มันร้อนทั้งหมด คนบรรูภาษีภาษากร็ร้อนไปหมดเพราะความร้อนของใจของคนคนนั้นเพราะความมืดของใจของคนคนนั้นที่เข้าใจว่าตนฉเลฉลดียวฉลาดอํานาจมากอะไรมันร้อนไปหมดเนี่ยน่าเราดูนี่ความรู้ความเห็นที่เป็นไปด้วยอํานาจของกิเลสกับความรู้ความเห็นที่เป็นไปด้วยอํานาจแห่งธรรมมันผิดกันขนาดนั้น แม้อยู่ในจิตดวงเดียวกันของเราระยะที่มันเป็นเป็นบ้าไปส,สุดๆร้อนๆน,น,นั้นกับเวลาเวลาที่มันดีนี่ดูแล้วก็น่ขายขายักขยันในตัวเองไม่ดูนี่เดายพูดถึงเรื่องบ้าเราจะเข้าใจว่ามันมีตั้งแต่อยู่ตามสรุษนทางเธิโงกมงนงันอยู่ตามถนนทาง,ง,ทาง,ง,ทางแล้วอยู่ตามโรงพยาบาลมีสมเด็จเจ้าพระยาตป็งต้นมันมีอยู่ทุกแห่งทุกหนนั่น และบ้าชนิดนี้เป็นบ้าที่ก่อควรทําความเดือดร้อนให้โลกได้มากมายก่ายกองด้วยบ้าที่ไม่เข้าไปอยู่ในเตียงนี่บ้าเพลนผ่านบ้าอํานาจบ้าศาสนาบ้าความรู้วิชาลโลกมันร้อนเพราะบ้าประเภทนี้บ้ามองดูเหตุดูผลบ้าความอยากอยากใหญ่อยากโตอยากคลองโลกครองสงสารทั้งทั้งติดป่าช้าก็ติดกับตัวก็ไม่มองดู บ้าลืมตายมีทําให้โลกมันร้อนถ้าเด็พิี่จะนาความตายละวันนสักสองหนตอนนั้นก็ยังพอจะมีเบรกห้ามล้อบ้างเือนโลกเขาจะได้เย็นตัวเองก็จะได้มีเย็นบ้าง <c oughs> พวกเราผู้ประพฤติปฏิบัตินั้นจึงควรให้มีทั้งขันเร่งคือเร่งต่อความภาคเกียนเพื่อจะสังสมคุณงามความดีให้มากมูลขึ้นโดยลำหนัก หมุนพวงมาลัยไปตามเ็มทิศทางเดินแห่งธรรมทิ่ั่านท,ท,างทรงส,งสอนไว้เบรกหรือยับยั้งในสิ่งที่เห็นว่าไม่ดีระหว่างนี้ดำเนินไปด้วยความปลอดภัยก็ไร้ายทุกข์ความสุขก็อยู่กับความปลอดภัยนั่นแหละไม่ใช่ความสุขจะอยู่กับภัยความปลอดภัยร้ทุกข์แล้วก็เป็นความสุข ใครเป็นผู้ได้รับความทุกข์นอกจากใจเป็นตัวสําคัญเท่านั้นไม่มีอะไรใจรู้ทุกแก้ทุกไม่หมดขึ้นไปจากใจทั้งสาเหตุที่เกิดให้เกิดทุกข์ก็แก้ออกหมดหรือว่าแต่ทำล้วนๆภายในจิตใจนั่นแหละท่านโลกเย็นๆตรงนั้นเย็นที่บุคคลผู้นั้นแหละสงบสุขเย็นไปไหนก็สบายสบาย ตายก็ไม่ต้องมาห่วงมายายกับซากกับศพนม่ต้องเก็บอจะต้องเผาจะเก็บไว้กี่วันกี่คืนกี่ปีกี่เดือนตายแล้วใครใครจะมาทํางานทําศพให้เราดีๆทำให้มันดีไดอะไรคนตายทําให้มันดีในขณะที่เป็นอย่างนี้เลยมันไม่ดีตรงไหนก็แก้ไขมันจนดีอันนี้ดีแล้วไม่สําคัญอะไรของร่างกายเป็นของทิ้งแล้วมันถึงตาย มันรับภาระไม่ไหวแล้วถึงได้ทิ้งถึงสลัดทิ้งกันลงไปแล้วยังจะไปห่วงปยายอะไรกับกระดูกทราบผีตายนั่นเองเอยังไม่เห็นโทษของมันหรือว่าขนาดเน่าเฟะไปแล้วยังไม่เห็นโทษของมันหรือมันทุกข์จนถึงี่สุดแล้วก็ตายจนเน่าเสงไปถึงไปห่วงอะไรมันอ,อีกห่วงตัวจิตนี่ที่จะไปหากรอบพบก,กอดชาติไปหาจับจองป่าช้าน ห่วงตัวนี้สร้างกุศลาธรรมมาลงที่ตรงนี้ให้มีความเฉลียวฉลาดพันกับคนมายาของเกตอาสวะวเห็นเหตุเห็นผลกับตัวเองไปโดยลําดับนั่นแหละเชื่อผู้สร้างตนโดยสมบูรณ์หรือสร้างตนโดยถูกต้องจนถึงขั้นอันสมบูรณ์เต็มที่สมกว่าเราเป็นเมืองพุทธพุทธคืออะไรพุทธะ่าแปลว่ารู้พระพุทธเจ้าก็หมายถึงผู้รู้ ที่แรกก็รู้ธรรมดาเหมือนสามัญชนเราต่อไปก็รู้ทุกสิ่งทุกอย่างรู้รอบขอบคิดจนกระทั่งเป็นรู้ที่บริสุทธิน์นี่ศาสนาพุทธเราก็ถือศาสนาพุทธพุทธะคืออะไรก็คือใจให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างภายในสิ่งที่มันเกี่ยวก็มาเกี่ยวข้องภายในจิตพยายามแก้ไขโดยลำดับเรื่องความเป็นความตายอย่าเอามายุ่งเยิงอ่เอามาเป็นอุปสรรคพิจารณาให้มันรอบไปหมด เป็นกับตามันก็อันเดียวกันนั่นแหละระว่างก็ธาตุอันเดียวกันก็ตื่นมันอะไรเรื่องเกิดเรื่องตายตื่นอะไรรู้ตามความจริงไม่ตื่นทั้งเกิดทั้งตายทั้งเป็นอยู่รู้ตามความจริงแล้วจิตก็เป็นความจริงจิตไม่ตื่นเต้นจิตรู้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจิตพอตัวถึงมันพอแล้วก็สบายหายรู้เหยีก่อกวนตัวเองเท่านั้นอัละเอวัง